นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็แหลมขึ้นคือเป็นข้อเข่าเสื่อมนะ ที่ข้างซ้ายด้านนอก ทีนี้มาดูที่ ด้านขวาด้านนอก กล้ามเนื้อดู มีไขมันแทรกพอตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เลื่อนมาดูตรงผิวข้อแถวๆนี้นะครับ จะเห็นว่ากระดูกเริ่มโค้งมนมีขรุขระเห็นเนาะ ตรงนี้นะครับ ตรงผิวข้อบริเวณนี้นะ จากเขาที่ควรจะโค้งลงมาแบบนี้ อันนี้เขากระดูกเขางอกขึ้น เห็นเนาะ เกิดจากการที่ตัวกระดูกอ่อนมันบางลงมันก็เลยงอกขึ้น ตัวกระดูกหน้าแข้งชิ้นนี้นะครับ จากการที่เขาควรจะเรียบก็จะเห็นว่ามีความขรุขระตรงนี้สูงขึ้น เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเห็นว่ากระดูกเขางอกขึ้น ข้อบริเวณนี้ก็คือตีบแคบลงนะครับ ข้อตีบชนกันแล้ว จุดที่2ตรงกระดูกหน้าแข้ง จากที่ควรจะเรียกเขาก็ยกขึ้นอีกเหมือนกัน ก็อันนี้เป็นข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้างนะครับ ข้าง ซ้ายผมให้ระยะ4ข้างขวาก็ให้ระยะ4นะครับ ตัวยาฉีดนะ ตัวแรกเรียกว่าตัว เกล็ดเลือดนะครับ หรือว่าตัว PRP มีหรือว่าพลาสมามีหลายชื่อนะ เกล็ดเลือดจุดเด่นตัวการทำงานของเขาก็คือ 1 คือเขาจะไปหยุดการ อักเสบของตัวกระดูกอ่อน 2 คือเขาจะกระตุ้นให้ตัวกระดูกอ่อนค่อยๆโตกลับขึ้นมาจนเรียบแบบนี้ 3 คือเขาจะเป็นเหมือนน้ำข้อเข่าเทียมจะทำให้ขยับเข่าดีขึ้น นะครับ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ